ครับสวัสดีครับ แม่ๆนะครับอ่าวันนี้นะครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับ แน่แน่แน่ไปเล่นเลยอ่ะ เออเอาลบเอา เอาลบเอาลบไปดิ วันนี้ก็พาน้องสตางค์ครับมานะครับวันนี้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับ มานะครับเที่ยวนะครับวันนี้นะครับ สตางค์นะครับวันนี้อ้าวทำอะไรลูก วันนี้นะครับมีมะม่วงด้วยครับวันนี้มะม่วงนะครับวันนี้นะครับอ้าววันนี้ อ้าวอ้าวอ้าวไปไหนไปขโมยมะม่วงเขา มะม่วงใครไม่รู้ว่างั้นครับสตางค์เจอเป็นของสตางค์อย่างเดียว <laughs> โอ้โหมี มีเยอะมีเยอะมีหลายลูกนะครับวันนี้นะครับ มะม่วงอะไรเนาะโอ้ บนต้นก็มีครับวันนี้เอาถูแรงๆถูแรงๆสตางค์ถูแรงๆ จะได้ร่วง ถูแรงๆเขย่าหน่อย ถ้าข้างล่างเป็นของเราลูก ถ้าข้างล่างเป็นของเราโอ้อร่อยไหมอร่อยไหมมาแบ่งพ่อด้วยเร็ว อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับโอ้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  อร่อยไหมครับ เอาแรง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  ถูแรงแรง นี่ครับมะม่วงครับร่วงนะครับนี่ครับ โอ้ห้ามเก็บบนต้น เออเก็บบนต้นไม่ได้ ถ้าเก็บบนต้นมีความผิด <laughs> เออนะครับวันนี้นะครับ ภาพมัวมัวหรือเปล่านะครับวันนี้ อ๋อนะครับวันนี้นะครับ เน็ตหมดครับวันนี้นะครับนึกว่านะครับเพจปิวนะครับวันนี้นะครับเข้าไป ไม่ได้นะครับ เข้าเพจไม่ได้เข้านะครับโอ้โห อร่อยเลยว่างั้นครับวันนี้ อ่ะถูแรงๆถูแรงๆ ถูแรงๆลูก มันจะได้ร่วงอีก วันนี้มาข้ามฟากมาฝั่งนี้นะครับ มาเจอต้นมะม่วงนะครับ เออถูแรงๆถูแรงๆ ถูแรงๆลูก โอ้ เฮ้พ่อพ่อก็เจอลูกหนึ่งเหมือนกันนะสตางค์ เขาเรียกมะม่วงอะไรเนาะนะครับวันนี้โอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่เลยครับแม่ๆครับวันนี้นะ ลูกใหญ่มากครับวันนี้นะ ต้องเก็บเก็บไว้นะเก็บไว้นะครับวันนี้ เก็บไว้นะครับ ห้ามไปเก็บบนต้นนะลูก สำรวจครับสำรวจนะย้อนแสงครับแม่ๆครับวันนี้ ย้อนแสง วันนี้มานะครับวันนี้นะครับก็ ถูแรงๆถูแรงๆ <coughs> เขย่าแรงๆลูก จะล่วงไหมเนาะวันนี้มันจะล่วงไหมเนาะ ล่วงไหมสตางค์ ล่วงไหมล่วงไหม โอ้ อะไรจะเก็บบนต้นเดี๋ยวอย่าไปเก็บของเขา วาง เออกินข้างล่าง ถอยถอย <laughs> รู้ด้วยว่าลูกอยู่ข้างบน เออในวันนี้จะอ้วนเอ้ย <laughs> โอ้นี่อีกลูกหนึ่ง โอ้มีอีกลูกหนึ่ง อ๋อมะม่วงใครนอ มะม่วงใครนอเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมะม่วงใคร เออมาทำไมเนาะไม่ได้เรียกเลย มาทำไม มาทำไมหิวไหม ฮะ อะไร อะไรนะโอ้สตางค์ขอโอ้ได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 ้โอ้ สตางค์ขอ โอ้มาขอด้วยมาขอด้วยอ่านะครับวันนี้แล้วเจออะไรอีก โอ้เจออ้อยเจออ้อย <laughs> สตางค์ตาไม่ดีหรือเปล่าลูก เออนะครับวันนี้เห็นไหมน่ะข้างหน้าเนี่ย นี่นี่นี่ ตาไม่ดี โอ้โหแม่แม่ครับวันนี้นะครับ ลูกสวยมากเลยนะครับ มาเร็วมาเร็ว ทางนี้ ถอย ถอยถอย ฝั่งนู้นมีหรือเปล่าลูก ถอย นี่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 ลูกหนึ่ง อุ้ยแล้วก็วันนี้ตาไม่ดีสตางค์ มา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 ถอยทางนี้ มามา <coughs> อ้าว โอ้ล่วงแล้วล่วงแล้ว ลูกใหญ่ครับแม่แม่ครับวันนี้มะม่วงนะครับ เรียกมะม่วงอะไรเนาะ มีหลายต้นเลยสตางค์แถวนี้ เดี๋ยวพ่อพาไปทัวร์ เดี๋ยวพ่อพาไปทัวร์ มาทำไมอีก ไปไหนอีก ถอยถอย ถอย ถอยมาถอยมา ถอยมาเร็ว มานี่มานี่ โอ้ แอบกินอ้อยเขาด้วยมา ถอยมา มาเร็ว มาลูกมา อันนี้อ่ะ มะม่วงลูกใหญ่ๆ อะไรไม่ได้ให้เลย ฮะ อะไรนะ สตางค์มาทำไม สตางค์มาทำไม สตางค์หิวไหม หิวไหมอยากกินไหม อยากกินทำไงทำไงถ้าอยากกิน ทำไงก่อน อ๋อขอบคุณครับ วันนี้นะครับสตางค์มาเก็บมะม่วงครับแม่ๆครับวันนี้นะครับ สตางค์มาเก็บมะม่วงนะครับวันนี้นะครับ โอ้เลาะใหญ่เลยครับวันนี้นะครับ เขย่าต้นหน่อยเขย่าต้นหน่อย โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาเก็บมะม่วงอีกมั้งสตางค์ อ้าวจะปีนต้นเลยเหรอ ปีนต้นปีนต้น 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 สตางค์นอนเฝ้าเลยไหมนอนรอนอนรออยู่นี่ไหมรอมะม่วงร่วง นอนรอไหมลูก มีไม้ด้วยมีไม้ด้วยเอาไม้สอยเลยลูก <laughs> ปีนป่ายไต่ไปทำไมเนาะนะครับสตางค์นี้เนาะ มามา ถอยถอย ถอยลูกถอย เอาเอาอย่าไปดึงข้างบน อย่าไปดึงอย่าไปดึง อย่าไปเขย่า โอ้ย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  อยู่บนหัวสตางค์ก็มีนะครับนี่ จะเห็นไหมน้อนะครับวันนี้นะครับห้อยอยู่นะครับวันนี้ มีไปเขย่ากิ่งด้วยครับวันนี้เนี่ย โอ้ เฮ้ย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 เขย่าเขย่า ไม่ล่วงเอ้ายังไม่ล่วงเลยมาหาแล้ว ยังไม่ดังตุ๊บเลย เขายังไม่ดังตุ๊บเลย ว่าไง โอ้ มีดินให้เล่นด้วย เอ้า เอาเต็มที่โอ้ยนะครับก้อนดินลงมาแล้ว ก้อนดินลงมาขวางทางเขา เออเมามันแล้วคนนี้นะครับ นี่ก็เอาดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันไปเก็บดันไปเก็บเออเตะด้วย เออ แน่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 ถอย อย่าไปดันของเขามา เออถอย เออเอากองก้อนดินนะขึ้นไปเก็บ ขึ้นไปไว้ขวางทางรถเขา เดี๋ยวเขาไม่ให้กินมะม่วงนะ เดี๋ยวเจ้าของนาไม่ให้กินมะม่วงแน่แน่ มา ไม่ต้องไปล้มหลักเขา เอาหัก เดี๋ยวมีตะปูเกาะตูดเด้อ โอ้กำลังเมามันครับแม่ๆครับวันนี้นะครับ นี่ครับวันนี้นะครับ ได้กินต้นอ่าได้กินมะม่วงแล้วก็มีพลังงานว่างั้นครับวันนี้ มีพลังงาน วันนี้นะครับรู้สึกว่ามะม่วงจะร่วงอีกไหมสตางค์ แต่ก่อนมีหลายต้นครับเขาเพิ่งนะครับ โค่นต้นไปนะครับ ถมที่นะครับ แน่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 ถอยถอย มามา มามามาตรงนี้เป็นท่อสูบน้ำมา มามามา ตรงนี้เล่นไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันปิดท่อเขา <laughs> เออมาเล่นข้างนี้ เออเตะเตะเตะ เออในวันนี้นะครับ นี่ครับวันนี้นะครับก็ ความสุขของเด็กอ้วนนะครับแม่ๆครับวันนี้นะครับในแต่ละวันแต่ละเช้านะครับวันนี้นะครับ ก็นะครับพาเดินพาเล่นนะครับ พาเที่ยวนะครับวันนี้นะครับ ถอยถอยมามา ถอยมา มาลุกมาสตางค์ ลงมาแล้ว มามามา มา มามามา มาลุกมา มาเร็วมาเร็วเห็นไหมมะม่วงอยู่บนหัวน่ะ มะม่วงอยู่ข้างบน โอ้ย <laughs> โอ้ยนะครับ วันนี้นะครับ แม่ เริ่มจะตกมันแล้วครับจะอ้วนของเรา <coughs> นี่มันเริ่มจะตกมันครับแม่แม่จ๋านะครับวันนี้ อ้าวถอยมาทำไมเดี๋ยวมันจะเหยียบพ่อด้วยนะ บน อ้าวอ้าวเขย่าต้นเหรอ เอาเขย่าต้น <laughs> เอาเขย่าต้นเขย่าต้น ทำไงจะได้กินเนาะว่าไงครับเจ้าอ้วนบอกนะครับ เจ้าอ้วนบอกทำไงจะได้กินเนาะนะครับวันนี้ เจ้าอ้วนไปแล้วนะครับวันนี้ไปเถอะ ถอยถอย ถอยถอย มามามา ถอยมา มาเร็วมาเร็ว ตัง ถอยถอยถอย ไม่ลงไปมามา มาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่มา มา มือกล้องก็มือกล้องจำเป็นนะครับเพราะแม่แม่ครับวันนี้ อ้าววันนี้มี มีน้องหมามาด้วย เจ้าของเจ้าของสวนมาเร็ว บน อืมนะครับวันนี้นะครับ <laughs> นี่เอาเอาเอาไปเขย่าต้นมะม่วงเขา สตางค์ เร็วเร็วมานี่ มามามา มาเร็วมาเร็วนี่นี่มามาเอาเอานี่เอา มาเอาเอากับพ่อนี่มา มามา ตัง เอานี่เอาเอาเอาเร็ว มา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 นี่มา เอาเอา อันนี้ เอากับพ่อนี่มานี่เห็นไหมลูกตัวโตสวยๆ มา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  มาเร็วมาเร็วกินไหมกินไหมครับ สตางค์อยากอยากกินไหม สตางค์อยากกินไหม อยากกินไหมเอาเนี่ยอยากกินไหม อยากกินไหมครับ อยากกินทำไง ทำไงก่อน ฮะ เสียงไม่ดังเลย เสียงไม่ดังเลยลูก ต้องดังๆกว่านี้ เพราะว่าลูกมะม่วงลูกใหญ่ต้องเสียงดังๆ โอ้นะครับวันนี้นะครับอัมมัมมัมนะครับวันนี้ พรุ่งนี้ต้องจองเลยใช่ไหมสตางค์พรุ่งนี้ต้องมาอีกใช่ไหมตรงนี้ <laughs> เออในวันนี้ สตางค์ต้องมาอีกใช่ไหมตรงนี้ <coughs> ในวันนี้นะครับ แน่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  อย่าไปดันของเขาเดี๋ยวเขาไม่ให้มาอีกนะ เดี๋ยวเขาไม่ให้เรามาอีกนะ อันนี้มานี่มาถอย ถอยมา มา มาลูกมา มามา ไปไปไป ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ไปลูกไป มาสวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออนะครับวันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ